โอ้โห โอ้โห ดูดิ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โคตรสูงเลยมะพร้าว
วันนี้จะมาทำอะไรครับโค้ช
จะมาเก็บทุเรียนที่สวนครับผมนี่ครับปลูกไว้ประมาณต้นนี้ก็ประมาณ30 กว่าปีนะครับทุกคนนี่ครับ
ไหนอะไรครับ
เยอะมากครับทุเรียนต้นนี้ขายได้ปีหนึ่งก็เกือบล้านนะครับทุกคน
ว้าวเยอะมากครับ
นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูว่าสุกหรือยัง ต้นเล็กก็มีนะเพื่อนมาดูได้ครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปชมนะ จะพาพี่สาวมาเก็บทุเรียนครับ
ไหนพี่สาวคนไหน
นี่ครับพี่สาวเองครับดูดีครับเราไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องอะไรครับทุกคนปล่อยธรรมชาติทุกคนครับนี่ครับ ปีหนึ่งก็จะมีตั้งเยอะแยะครับทุกคนประมาณ
ไหนพาเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยครับโค้ช
ไปดูใกล้ๆทุกคนไประวังทุเรียนหล่นใส่หัวครับทุกคน
ช่างมันเถอะล่นมาก็ดีจะได้ไม่ต้องปีนเก็บ
ต้นทุเรียนมาเนื้อมาที่หนอม
นี่ครับ
อันนี้ใครและลุงคนนี้ใครเนี่ยนบ
อ๋อลุงก็คือที่อยู่ในสวนนะครับชอบมาดูแลสวนครับ ลุงครับลุงชอบ
ดูแลสวนให้นบใช่ไหม
เขาป่าบ่ไหน
ใช่ครับ
แล้วเราจะเก็บยังไง
เพราะว่าอยู่จะปีนนะ แต่
แล้วใครจะปีน
ไอ้พวกดวงจันทร์จะปีนได้ป่ะดวงจันทร์ปีนได้แต่พูด
อ่ะป่วยเลยมึง
จันทร์เนี่ย
กูบอกกูยืนอยู่ดีๆแท้ๆ
นอนไม่ได้หรอกมึง
ปีนไม่ได้ต้องใส่เอาเนี่ยเอ้ยสุกหรือยังวะ มันใกล้สุกแล้วทุกคนนะเพราะว่าอ๋อดูตรงร่องมันไงเขาบอกว่าพี่รถ ดูตรงร่องมันไม่ใช่เหรอถ้าสุกอะเนี่ย
เฮ้ยมันห้างแล้วตามันห้างแล้วได้
ถ้าห่างแล้วก็สุกไม่ใช่เหรอ
เออได้อยู่ได้อยู่
เออเนี่ยได้เนี่ย
โอ้เยอะเว้ย
ผมไม่รู้ข้างนะ
เพียบเลยว่ะ
คุ้มกว่าพี่รถ ปลูกต้นเดียวไม่ต้องดูแลเลยเนาะเหมือนกันมึงใส่ดิ
โลเท่าไหร่เนี่ยนบถ้าขายโลเท่าไหร่
ถ้าที่สวนละ80แต่ถ้าข้างนอกของผมมันจะอร่อยคือ160หรือว่า 160เพราะเป็นหมอนทองแท้
160 โอ้โห
หมอนทองแท้
แล้ว1,500ล่ะ
1,500นั่นคือจะไปที่เล้า 1,500 <laughs> นั้นผมไปพิเศษกลางคืนนะทุกคน
อ๋อ
1,500 นะใช่ครับใช่ใช่
ไม่ใช่ 1,500หมายถึงว่า1,500ได้กี่ลูกลูกละกี่โลกูถามมาอย่างนั้น
อ๋อ อย่างนี้ลูกหนึ่งเนี่ยประมาณ3 โลครับทุกคน 1,500ก็ได้มาสัก4 ลูกครับทุกคนครับ
1,500ได้เท่าไหร่
ได้น้ำเดียวครับไม่คุ้มครับผมไม่ได้ซื้อทุเรียนครับทุกคนครับ
ไม่ใช่ มันเป็นภูหรือเป็นน้ำ
เป็นภูครับนี่เป็นภูเนี่ยเป็นภูนะไปดูกันทุกคนใกล้ๆครับมา
เออ ทำไมโค้ชพูดแปลกๆวะ
โอ้นะ ลูกหนึ่ง5 โลกว่านะ
ลูกหนึ่ง5 โลโอ้โห
เนี่ยดูดิ
โอ้โหนะครับโอ้โหลูกเบลเลอร์เลยครับ
นี่ผมว่าลูกนี้สุกเลยพี่รถ
แล้วลงมาบ่มไว้เท่าไหร่ครับ
ต้องบ่ม ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับเพราะว่าเราต้องให้มันลืม
ทุเรียนนี่เวลาเราเก็บมานี่คือยังกินไม่ได้
ยังไม่ได้ครับต้องให้
อ๋อ
มันลืมต้นได้สักพักหนึ่งครับทุกคนนี่ครับเพราะว่าเราต้องใช้วิธีการบ่มนะทุกคนครับแล้วมันจะหอมหวานกรอบครับ
อ๋อ บ่มยังไงครับบ่มเวลาบ่ม
บ่ม ปิดไว้ครับ
ปิด
ผ้าปิดไว้ก็
ปิดไว้
ใช่ครับบ่มไว้ก็ให้มันแบบคล้ายๆธรรมชาติทุกคนครับเดี๋ยวเราวันนี้ก็พามาดูกันนะว่ากินได้หรือยังอาจจะยังนะเราต้องดูอีกสักอาทิตย์หนึ่งครับทุกคนเดี๋ยวจะมาเก็บใหม่นะ
อ๋อ อืม อ้าวแล้วไม่เก็บเลยเหรอ
ก็เก็บเลยครับเดี๋ยวรอดูแบบดูเวลาก่อนให้มันได้เลิกก่อน
แล้วโค้ดว่าลูกไหนมันพอที่จะได้ยังครับ
ผมว่านี่ครับทุกคนเราดูตรงนี้นะมันเริ่มห่างนะลูกสีเหลืองใช่ไหมลูกข้างบนนั่นน่ะ
อ๋อข้างบนนู้นใช่ไหม
นี่เดี๋ยวผมเฟี้ยงไปครับทุกคน
อ๋อ
นี่นะครับข้างบนอีกแล้วข้างบนอีกลูกหนึ่ง
<laughs> มึง เออ
เมื่อกี้ นี่แหละ
โอ้
นั่นแหละมันห่างแล้วนี่กินได้แล้วเนี่ย
โห นี่ แล้วนี่โค้ดไอ้ต้นนี้ประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย
ต้นเนี่ย20 ปีเกือบ30 ปีนะครับทุกคนปลูกไว้ครับ
โอ้โห
ดูดิมันห่างกันด้วยอ่ะ
น่ากินเนาะ
โหแล้วทำไมโค้ดปลูกแค่ต้นเดียวเองอะ
ปลูกไว้2 ต้นครับนี่ครับต้นหนึ่งมันโดนพายุหักไป
อ๋อ
ต้นเล็กมันโดนพายุก็เลยตอนเมื่อก่อนนั้นทุเรียนยังไม่ค่อยได้นิยมครับก็เลยไม่คิดว่าจะปลูกก็เลยปลูกอย่างอื่นผสมนะครับ ทุกคนไปเดี๋ยวไปดูที่อื่นไหม
ไปไปไป
นะครับ โอ้โหต้นใหญ่จริง โคตรคุ้มหมดทุกคนนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนชอบก็ ฝากกดแชร์กด subscribe กดติดตามนะทุกคนเดี๋ยวนะ
แล้วสุดท้ายแล้วคือทุเรียนไม่ได้กินวันนี้
ทุเรียนยังไม่ได้กินนะครับทุกคน
<laughs>
มาดูกันเต็งแล้วทุกคนโอ้ต้องไปซื้อกินก่อนครับทุกคน
อืม
เรามาดูกันนะ
ถนัดซื้อกิน
ใช่ครับทุกคน
แล้วซื้อกินที่ไหนอะ
ซื้อกินตรงร้านเดิมครับร้านเจเอ็ดร้านชินจันทร์ทุกคนนะใช่โอ้โหเราไปดูครับไป
ร้านเจแอนมีด้วยเหรอ
แอนตอนนี้ปิดครับผู้ปิดครับ
ร้านเจแอนขายอะไรอะ
โอ้ขายเป็นตัวครับทุกคน
ขายเป็นตัวเฮ้ยทุเรียนหรืออะไร
ครับผม ไข่นั่นแหละไอ้นางอ่ะ
ไก่ไก่
ไก่ครับผมไข่เป็นเต้าเป็นเต้าครับทุกคน
อ๋อไก่
เราไปดูนะ
อืมแล้วเราจะพาดูตรงไหนต่อครับเนี่ย
แต่อยากจะดูอะไรก็เชิญครับทุกคนนี่ มีผลไม้หลายอย่างครับ ทีนี้
อืม
นี่ดูต้นมะขามก็มี
โอ้มะขามนี่อืม
นี่ครับ นี่ที่มันหักไปโดนพายุนี่นี่ครับ
โอ้โห
นี่ที่มันหักไป
นี่ต้นอะไรครับโค้ชเนี่ย
ต้นมะปรางครับ
มะปราง
มะปรางครับปรางหวาน นี่มะปรางหวานครับทุกคนนี่ก็ต้นมะปรางครับทุกคนนี่มะม่วงก็มี
แนะนำ
ไปดูต้นครับนี่มันโดนพายุหักครับ
อืม
นี่ก็คือกระต๊อบเอาไว้ดูแล กินขนุนไปก่อนนะไม่มีทุเรียนครับไป
อืมไป
นี่ขนุน
มีส้มพุงเลี้ยงด้วยอะไร
นี่ขนุนอะไรกันครับทุกคนนี่
อืม
ขนุนนี่สุกครับมันแตกแล้วสุกแล้ว
ขนุนนี่กับโค้ชกระปุกเอาไว้
ใช่ครับ
ตรงไหนต้นอยู่ไหน
นู่นต้นอยู่มุมนู้นครับ
ต้นไหน
ต้นนู้น
เอ้ยมั่วเปล่า
นู่น ตรงไหนนู่นตรงไหนนู่น
อ๋อข้างในนู้นใช่ไหมใครเก็บมาเนี่ยขนุน
ต้นมันร่วงมาลุงก็เลยเก็บไว้ครับ
อ๋อแล้วลุงนี่คือใครครับลุง
ลุงก็คือผู้ดูแลที่นี่ครับ
ผู้ดูแล
ใช่ ดูแลสวนที่นี่ครับทุกคน
อ๋อ คือโค้ชจ้างไว้
ใช่
อืม
อ่างไว้ครับสวนที่นี่ครับทุกคน ดูครับ
มีหน่อไม้ด้วยอ่ะ
ดอกไม้ก็มีสับปะรดก็มี
อืม
ไปเดินดูไปแล้วพี่รถ
ไปดิ
ไปดิโอ้
ไล่หนึ่งฮะ
เลยดิ
แล้วมีโครงการที่จะปลูกหรือพัฒนาพื้นที่ตรงของเรายังไงบ้างเนี่ย
ก็คือว่าผมกะว่าจะเดี๋ยวให้จะตัดต้นมะม่วงหิมพานต์ออกก็ลงทุเรียนซ้ำครับ
โอ้เลย
ไปเดี๋ยวผมพาไปกินที่ครับออกพอดีครับเอาไฟครับ
เอาไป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 
แล้วร้อนมากครับทุกคน
ร้อน
ร้อนครับมาไฟครับ
สุกยังวะเนี่ย โอ้โหนี่
โอ้มาไฟครับทุกคนดูดิครับ
โอ้ย
นี่ครับทุกคน
เปลือกมันไม่ค่อยเหลืองแล้วนะ
ใช่ครับ
มันเปรี้ยวไหม
ยังเดี๋ยวลองกินดูก่อนครับกินแล้วไฟต้องกินให้นี่นะแก้ท้องเสียข้างในเนี่ย
โอ้นี่โค้ชก็ปลูกไว้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ต้นนี้6 ปีแล้ว
6 ปีแล้ว
พอกินได้ พอกินได้ แล้วมีดเหรอ
ไม่พอกินได้ละกินได้เลยแหละก็กลืนเข้าไปแล้ว
กินได้ครับ มีทุกอย่างครับทุกคน โหนู่นข้างล่างก็เป็นแม่น้ำนะทุกคน
โอ้โหข้างล่างมีแม่น้ำด้วย
หวานมะ นักเก็ตไม่ใช่
นี่มดเราปลูกแบบธรรมชาติทุกคนไม่มียาเคมีนะมีมดมาครับนี่ครับ
อืม
นี่มด
น้องเจอกิน
นี่ไง
แล้วเดี๋ยว
ไฟ
นี่ นี่ไฟครับ ทุเรียนก็อด
เออใช่เหรียญที่ของบอก
นี่คือจริงๆเราจะมากินทุเรียนใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แต่ทุเรียนยังกินไม่ได้
ใช่ครับ
เพราะคนดูแลสวนบอกว่ายังกินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ต้องรอสักอาทิตย์2 อาทิตย์อะ
มีหายบ้างไหมโค้ชมีหายบ้างไหม
มีนะ แต่ก็มีกล้องวงจรอยู่ข้างบนนะไม่หายเลยกล้องวงจรไปแล้ว
มีกล้องวงจรด้วย
ใช่เมื่อก่อนหายยังไม่ติดตอนนี้ติดไปแล้วไม่หายแล้ว
อืม
เพราะมันอยู่สูงครับคนเอาไม่ได้ครับ ดินครับ
ไอ้อย่าออก พอ
ไปดูที่ไหนต่อ
ทุเรียนอยู่สูงเอาไม่ได้แต่ทำไมไปเที่ยวตึกสูงทำไมไปได้
โอ้มีลิฟต์ขึ้นไปครับทุกคน
มีลิฟต์
ก็มารับถึงที่ทุกคนครับ
อ๋อมีลิฟต์มีคนมารับด้วย
เราขึ้นใช่ครับเราก็เลยไปได้ครับทุกคนไป
ไม่สงสัยไงปกติแล้วเวลาไปเที่ยวแล้วก็ตึกสูงๆขึ้นไปได้แต่ว่าทุเรียนต้นสูงขึ้นไม่ได้
สูงได้ครับ
อ๋อขึ้นได้
แล้ว ได้ครับทุกคน
โอ้ ยุงเยอะวะ
ยุงเยอะครับ นะ กัน ต้นพุทราก็มีนะต้นมะม่วง
ไหนอ่ะ
นู่นต้นพุทราเลยครับทุกคน
พุทราไปดูดิมีลูกไหม
มีนะทุกคนไปข้างหน้าพุทราหมด นี่ครับพุทรา พุทรานี่ก็ปลูกนี่ก็คือ มันผลิใบแล้ว แต่มันก็จะ ลูกมันหมดนะครับทุกคนมันผลิใบครับนี่ธรรมชาตินะ มีกล้วยไม้ด้วยดูดิครับทุกคนนี่ครับ
อืม
ดีมากนะ
กันระวังมะพร้าว
แต่รังมะพร้าวตกไปหัวทุกคนนี่มะพร้าว
มะพร้าวก็มีครับนี่มะพร้าว
ไปครับ
โอ้โหมะพร้าว
นี่ก็เป็นขมิ้นนะขมิ้
ขมิ้นอะไรครับเนี่ย
นขาว เป็นแก้ยาแก้สรรพคุณนะทุกคน
อืม
นี่ครับไป มีต้นมะม่วงหิมพานต์ต้นกล้วย
อืม
ต้นอะไรกัน
นี่ส่วนนี้โค้ชซื้อไว้นานยังครับ
ซื้อมาตั้งแต่
จริงๆแล้วนี่คือพ่อแม่ซื้อไว้ใช่ไหมตรงนี้
ใช่ครับตั้งแต่นานแล้วครับเป็นอยู่แบบเมื่อก่อนยังไม่ได้ซื้อนะใครมาถึงก่อนก็ฟันที่ก็เอาได้เลยครับ
แล้วก็ อ๋อ
แต่สมัยก่อนนะครับเหมือนกับใครอยู่ก็
แล้วพี่น้องเราสามคนนี่แบ่งกันยังไง
คือมีคนละที่ครับของพี่อยู่คนละที่เสาหงแล้วก็ข้างบนนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นของผมครับติดแม่น้ำ
อ๋อ อ๋อ อืม
นี่ครับ
แล้วเขามาดูบ่อยไหม
ใกล้แม่น้ำไม่ค่อยได้บ่อยช่วงนี้ไม่ค่อยว่างครับก็นานๆมาดูทีครับมาดูทุเรียนผลไม้ออกนี่แหละครับ
อืม
แล้วแต่ว่า ลุงเขาจะเรียกให้มาดูช่วงไหนครับ
โอ้
เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นครับทุกคน
ไปไปไป
เดี๋ยวเราก็
แค่นี้เหรอครับเนี่ย
ครับผมนี่ก็ดูนี่ครับนี่ก็มาพักได้ครับผมก็จะมาพักตอนประมาณช่วงทุ่ม
อืม กระต๊อบนี่นอกจากไว้เก็บของไว้ทำอะไรอีก
โอ้โหเรื่องอะไรแบบนั้นแหละครับตอนทุ่มสองทุ่มครับ <laughs> จะ
ฮะ
มาได้ครับ
เคยมานอนไหมกระต๊อบตรงนี้
โอ้โหบ่อยครับมาไกลคนนี้ครับ
อ๋อมากระดวงจันทร์ใช่ไหม
ครับผมเรามาชมวิวชมสวนครับเพื่อนๆ
อืม
ครับผมจำไหมครับ ครับนี่
ที่ว่าพาน้องๆมานอน
ครับผมแล้วลูกค้า โอเคอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามทุกคนนะโอเคครับเดี๋ยวทีนี้ลาไปก่อนเพื่อนทุกคนนะทุเรียนอร่อยๆอย่าลืมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ไหนอร่อยๆนะ ไปดูครับทุกคนนี่ไป จบครับผม